คนสวยที่สุดในโลก คนสวยประจำซอยไง
เต็มตีเขาเลยเนาะ
เอ็งติดพลาสเตอร์ให้มันนะ
ทำนมเย็นไอ้
มันไม่ให้ติด นั่นแหละ แมน แมนนั่นแหละ ดูอะยังกันยังกันอยู่เลย
เออนั่นแหละ
ต้องสระรายรอบนะคะ เพราะว่าสเปรย์นี่ก็
เอา
หนาแน่นอยู่ แล้วก็ต้องไปใส่ไปใส่ ติ๊กต็อก อะไรนะไปดึงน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 ึง
เอา น้ำหมด
ใส่อีก
อีกนิดหน่อย
เปิดน้ำเปิดน้ำเร็วเปิดน้ำให้นุ่นเร็ว
เบียดกระเบื้อง นี่เดี๋ยวเอาคลิปเอ้ยอย่าหวี
เดี๋ยวพึ่งหวี
เดี๋ยวเอาครีมนวดมาสิ
สระผมอีกก่อน
นะ มันไม่รู้ว่าไหน
สระผมแล้วก็เอามือซาวๆก่อนอะ
ขวด ขวดสีขาว อยู่ในห้องน้ำที่เป็นขวดปั๊มอ่ะที่เป็นสีขาวอ่ะ
พอพอเปิด เปิดเบาๆ
น้ำ
เอามาดู
อืม
เอามือซาวก่อนน่ะ
มันซาวไม่ออก
อ้าวแผนกล้างจะเล่นน้ำเด้อจ้า
เต็ม ไม่เอา ถ้าแกจะยีขนาดนี้นะ ฉันเกลียดการทำผมที่หวีผมมาก
ติมเปียกหมดแล้ว
ในวีปะ ก็ระวีมา
ก็ได้เอาวีไปไหนเมื่อกี้
ตรงกำแพงอ่ะ
บอกว่าอย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำมันเปียกอาบน้ำเมื่อกี้แล้ว
ยังไม่ดาบเลยเล่นได้
มินี่หอยเจ๊จริงจริงเองนี่
ได้ได้
ไม่ต้องช่วย
มันไม่จำเป็นหรอก สำหรับ
อืม
สำหรับของขวัญ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือผัวเมียอยู่ด้วยกันและไม่ทะเลาะกัน
เอาใหม่สิ
สิ่งที่ดีที่สุด บ่แม่นของขวัญที่มอบให้ แต่สิ่งที่ดีที่สุด คือ คือหยังวะกลัวหยังก็บ่เหนือวะ คือผัวเมียอยู่นำกันแล้วบ่ทะเลาะกันเข้าใจกัน นั่นคือ นั่นคือของขวัญที่ดีที่สุด
อ่า
แจ๋วพญานกเลยว่าไว้
จริงบ่
จำคำพญานกมาเออ
โอ้ยพี่นกจะพูดอย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ยอย่าทำ
แม่แม่ทำน้ำให้ใคร
ทำอะไรแบบนั้น
ฮะ
ก็ไม่เอาวีปากห่างมา
โอ้
ลูกพี่อะไรเอาพี่นี่มา
ไอติมนี่ตรงนี้ตรงนี้ไอติมตรงนี้ นี่ตรงนี้
วีนี้แหละวีง่าย
เอาเลยเอาเลย
เต็ม
สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์ปีนี้สงกรานต์
เมคอัพไม่ใช่มาออกหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้
ยืมค่ะยืม
มันมาแล้ว
จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ยมาไล่โยเกิร์ตเลยจุ๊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 ย
เออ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 
ทีมปิดน้ำแล้ว
บิดน้ำบิดน้ำให้นุ่น
ไปสักยันต์มานะคะ ไปสักยันต์มา
คืออะไรอ๋อ
อืมไปสักยันต์มาสั้นแบบยันยันแบบแบบนูน
คือไอ้มีข้างเดียววะ
เออนั่นแหละ
หลุดแบบอัตโนมัติใช่ไหม
กูจะหยีไงบ้างอยู่ข้างในอ่ะ
มึงเอามือสาวก่อน
แม่ไม่ทำน้ำให้ใคร
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
เออ
เบรกก่อน
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้บอลลูไฟบอลลูไฟเสื้ออุลตร้าแมนป้าอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
ไหน ชอบเล่นเล่นก็เอาไปวิ่งเล่นคนเดียวเด้อก็ฟัง
จริง มันชอบเกาะ
เออ
เองใช่ไหมมันชอบเข้าไปซ่อนในตู้สีส้มแน่
ไอ้ยา
แม่ไอ้รถตามหรอก
ลูกกับบ้าแม่กับบ้า พ่อมันอ่ะบ้าคือกัน
มันไม่ออกอ่ะ
ไอเตียม เปียก
แสนจะทรมาน
ลบลบกันเด้อลบกันเด้อ เขาก็จะอ่านอะไรล่ะกูเอ้ย ขอโทษ
ใส่อีกใส่มันเราลื่นนั่นนะ
เกิดเอาครีมนวดมา
เตรียมรถหัวดูเร็ว
นั่งเต็มที่นี่เต็มที่นี่
เดินไปเอาครีมนวดมาเร็ว
เอาเลย ล้างต่อเลย
อืม
ต่อเลย